ครับ สวัสดีครับ
Maybe in the dark or something?
ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
Because you look like a beautiful nightmare.
กับเหรียญ 50 สตางค์นะครับ สีทองเหลืองนะครับ ก็มีอีกเหรียญ50 สตางค์สีทองเหลืองนี้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ของเหรียญ50 สตางค์นะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์ของปีพ.ศ. 2548 นะครับ ซึ่งยังไม่เคยผ่านการรีวิวมาก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งได้ซื้อหรือว่าเช่าซื้อมากับเขานะครับ
Don't judge me.
กับทีมงานที่เก็บสะสม นะครับ
Just wish he knew.
ท่านที่เก็บสะสมเหรียญบาทหรือว่าเหรียญ50 สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอซื้อมาแบ่งซื้อมา เพราะว่าด้วยตัวผมเองก็ชอบสะสมด้วยนะครับ ก็ได้ซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับ อย่างน้อยๆเวลากลับจากทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ ก็ได้มาเปิดดูแต่ละปีพศมันก็เป็นการผ่อนคลายในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ก็ได้นำมาเล่าสู่กับให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ แต่ก็เป็นเหรียญ50 สตางค์ที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสักนิดหนึ่งนะครับ ของสีทองเหลืองนะครับ ซึ่งในเรื่องของการผลิตถ้าบอกว่ามากก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่น้อยนะครับ ด้วยนะทุกวันนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้เหรียญสีนี้ด้วยนะครับ จะ เปลี่ยนเป็นสีทองแดงไปแล้วนะครับ
I think you're really
เรายกเลิกเป็นสีทอง เหลือง
Yeah, that's what I said.
มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีทองแดงนะ ครับ
You break it, you bought it.
เพราะได้มีการยกเลิกในปีพศ 2550 ไปแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีพศ 51 มาก็เป็นสีทองแดงนะครับ ครับทีนี้เรามาดูข้อมูลรายละเอียดของเหรียญนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ครับเหรียญ50 สตางค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ ก็เป็นเหรียญปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศ 2548 นะครับ ก็พระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์โลหะ สีทองเหลืองนะครับ หรืออลูมิเนียมบอนนั่นเองนะครับ ครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมีรูปของพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ครับ แล้วก็วงขอบด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับนี่นะครับ เป็นเฟืองจักรขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ของเหรียญนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 18 มิลนะครับ จากมุมนี้มานี้นะครับ ก็อยู่ที่ 18 มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ความหนาของเหรียญนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ จะมีรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์นะครับทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอ กว่ารัชกาลที่ 9นะครับ
Did you get ready in the dark or something?
ครับ
'Cause you look like a
ลองให้พี่ๆน้องๆลองชมว่า ด้วย
Don't you know?
การขึ้นรูปนะครับ หรือว่าด้วย จุดต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ คมแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ครับขออนุญาตนะครับ อันนี้เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ยังขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบยุนซีไม่ผ่านการใช้งานนี่ผมว่าจะคมชัดลึกกว่านี้นะครับ ครับขออนุญาตกลับไปทางด้านหลังนะครับ
Don't judge me.
นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ
I just wish you knew.
ด้านหลัง นะครับ กลางเหรียญนะครับ มีรูป พระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุ เทพนะครับ
That's just like you.
ตรงจุดนี้นะครับ ก็ลวดลายยังคมยัง เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ ก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็เบื้องบนตรงมุมนี้ก็เป็น ปีพศ ที่ผลิตเหรียญนะครับ ก็เป็นปีพศ 2548 นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตรงใต้ฐานวัดเนี่ยครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีข้อความว่าสตังค์นะครับ ถัดขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงกึ่งกลางนะครับ ระหว่างพระธาตุนะครับ ก็จะมีข้อความ คำว่า 50 ไทยกับ 50 อาราบิกนะครับ โดยจะมีพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ขั้นระหว่างตรงกลางนะครับ บอก เลขราคาดังกล่าวนะครับ ก็เป็น 50 สตางค์
I think you're really cool.
ไทยกับ 50 สตางค์อาราบิกนะครับ
Yeah, that's what I said.
ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ
You break it, you bought it.
ปีพศที่ออกใช้นะครับ ในครั้งแรกของเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นปีพศ 2530 นะครับ ของเหรียญสีทองเหลืองนะครับ ที่ผลิตออกมาใช้นะครับ ครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของน้ำหนักของเหรียญนี้นะครับ น้ำหนักของเหรียญ50 สตางค์นี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กรัมนะครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับ ของเหรียญ50 สตางค์ของปีพศ 2548 นี้นะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 99 ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับ ราคาของเหรียญนี้นะครับ ถ้าดูตามหนังสือภาษาไทยนี่ราคาไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ มีราคาที่อ้างอิงกันนะครับ ก็อยู่ที่ 50 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตามเพจนะครับ ของเหรียญปีพศ 2548 เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 80 บาทนะครับ อันนี้ดูตามเพจนะครับ ครับ ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่ได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นำเหรียญ50สตางค์ของปีพ.ศ. 2548 มาฝากนะครับ สวัสดีครับ